ครับผมสวัสดีครับ วิดีโอแนะนำการต่อแผงโซลาร์เซลล์ใช้เองแบบประหยัดที่สุดนะครับ เริ่มจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าสิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ วัตต์ อันนี้ก็แผงเล็กๆอีกหนึ่งแผงตรงนี้ครับ เป็นแผง สิบสอง โวลต์ สิบ วัตต์ ต่อเข้าด้วยกัน ข้างในก็จะเป็นตัว charger charger ก็จะเป็นต่อต่อจากไอแผงโซลาร์เซลล์มาเข้าที่ charger จาก charger ก็จะมีออกมาที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่ผมเปลี่ยนออกจากรถยนต์นะครับ แล้วก็จะต่อจาก charger ออกไปให้หลอดไฟนี่ครับ หลอดไฟนี่จะเป็นหลอดไฟ สี่ วัตต์ ก็จะมีอยู่ ห้า หลอด หลอดนี้เป็นหลอด แปด วัตต์ เอาไว้นั่งตอนกลางคืน จะสว่างนิดนึงนะครับ หลอดนี้ แล้วหลอดนี้ก็เป็นหลอด สี่ วัตต์ แล้วก็จะมีหลอดเล็กๆ สี่ วัตต์ตรงนี้อีกหนึ่งหลอด แต่หลอดนี้ผมจะตั้งเวลาที่ charger เอาไว้ให้มันทำงานอัตโนมัติ ถ้าช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินหรือแดดไม่มีแล้วก็ไฟข้างหน้าก็จะทำงานติดอัตโนมัติ ผมตั้งให้มันติดอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมง ส่วนไฟในบ้านในกระท่อมนี้ผมก็จะเปิดเอาไว้ สามารถใช้ได้ทั้งคืนครับ แบตเตอรี่ไม่หมด เวลาผมเข้ามานอนผมก็จะชาร์จมือถือก็จะเสียบชาร์จตรงนี้เลยโดยตรงเลยนะครับ วงจรนี้ผมใช้มาสามปีกว่าแล้วครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบรถยนต์ ถ้าเอาไป turn ก็เขาให้สามร้อยบาท เราก็แค่หมั่นเข้ามาเติมน้ำกลั่น แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นแผงช่วง Lazada ลดราคามั้งครับ ตอนนั้นซื้อมา สามร้อย สี่ร้อย บาทนี่แหละ ส่วนในตัว charger ก็จะประมาณร้อยกว่าบาท สวิตช์ไฟพวกนี้ก็ห้าบาทสิบบาท สายนี่ก็เม็ดกี่บาทไม่รู้ ไม่แพงครับ รวมๆแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดครับ เป็นแผงง่ายๆ แล้วก็ถูกสุดๆแล้วครับ มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามหรือแชทมาถามส่วนตัวได้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่คิดจะต่อใช้เอง หรือเอาไปปรับปรุงใช้กับรถซาเล้งขายอาหารขายลูกชิ้นทอด แผงขายผลไม้ก็ได้นะครับ อ่าบางคนอาจจะสงสัยไอ้ไอ้ตัว charger ตรงนี้นะครับ การต่อก็ไม่ยาก นะครับ มันจะมี มันจะมีรูปภาพบอกครับ บอกว่า ต่อจากแผงบวกลบ ต่อออกไปแบตเตอรี่ ต่อออกไปให้หลอดไฟ มันจะมีบอกละเอียดครับ ไม่ยากครับ ขอบคุณครับ